สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 67 นะครับสิ่งที่จะมาพูดคุยนะครับผ่านคลิปนี้ก็จะอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์นะแวดวงทั้งร้านค้าอาวุธปืนแล้วก็ในภาคประชาชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขออนุญาตที่จะครอบครองปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะว่าณวันเนี้ย 22 กุมภาพันธ์ ปี 67 เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อมูลที่ได้เนี่ยก็มาจากการพูดคุยไม่ได้มีเอกสารยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะครับผ่านจากการพูดคุยด้วยกันทั้งสิ้นนะเพราะนั้นเนี่ยอาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับแต่ก็เรามาฟังดูนะเริ่มต้นนะครับจากเรื่องของสถานการณ์นะจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่พารากอน อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับทำให้ทางภาครัฐเนี่ยท่านได้ออกมาตรการควบคุมอาวุธปืนนะตรงนี้สำคัญนะครับจุดสตาร์ทตรงนี้นะถ้าเผื่อว่าย้อนไปดูปมปัญหาจริงๆนะครับของการเกิดเหตุเนี่ยมาจากเด็กชายคนหนึ่งอายุ 14นะแล้วก็มีความอาจจะหลงผิดชื่นชอบเกี่ยวกับอาวุธปืนนะฮะแล้วก็ไปเสาะแสวงหาซึ่งปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยคือปืนแบงก์กันดัดแปลง นะเน้นย้ำนะครับว่ามันคือปืนแบงก์กันดัดแปลงไม่ใช่ปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะฮะนั่นคืออาวุธปืนนะครับที่เป็นตัวการในการที่ใช้ในการก่อเหตุ นะจากนั้นเนี่ยก็ทำให้นะครับภาครัฐเนี่ยตระหนักนะแล้วก็มีความหวาดกลัวเกี่ยวกับเรื่องของการเสาะแสวงหาอาวุธปืนของประชาชน นะก็อาจจะมีการตั้งคณะกรรมการนะครับมาดูเรื่องนี้โดยเฉพาะ นะเอามาดูเลยนะครับว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไร 1 2 3 4 นะลิสต์เป็นรายการออกมา แล้วก็ประกาศ นะเป็นนโยบายควบคุมปืนทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวตรงจุดนี้ก็น่าสนใจอีกเนื่องจากว่ามาตรการที่ควบคุมเนี่ย มันไปควบคุมคนที่มีปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็คือเป็นการควบคุมปืนมีทะเบียนนะจะมีเพียงแค่สักข้อเดียวมั้งไม่แน่ใจนะครับที่บอกว่าให้ กวดขันเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตปืนเถื่อนหรือว่าการจำหน่ายอาวุธปืนที่ไม่รับอนุญาตตามกฎหมายนะนอกนั้นนะเป็นการควบคุมปืนที่มีทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยกันทั้งสิ้นเลยหยุดไว้ตรงนี้นะจากจุดเนี้ยโอ้โหใจนะครับว่ามันมีความกระทบกระเทือนนะครับต่อหลายวงการนะทั้งวงการบีบีกันที่เป็นของเล่นนะอันนี้ก็โดนนะครับที่ว่าจะต้องนำปืนไปขึ้นทะเบียนโอ้โหวุ่นวายเลยนะวงการบีบีกันเนี่ยระส่ำระสายจากเหตุการณ์นี้นะหนึ่งวงการนะครับต่อไปนะครับเรื่องของสนามยิงปืนโอ้โห กฎระเบียบเข้ามาเนี่ยจับสนามยิงปืนเยอะมากนะครับเยอะมาก เด็กนะครับเยาวชนที่มีความรักใน กีฬาอาวุธปืนก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้สนามยิงปืนได้ถึงแม้ว่าจะเข้าได้ก็จะมีเรื่องของกฎเกณฑ์ที่เฉพาะจริงๆนะต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติโอ้โห ลำบากเลยนะฮะอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสนามยิงปืนแล้วก็ผู้ใช้บริการนะอันนี้วงการที่2วงการที่3นะครับก็คือพวกเรานะซึ่งถือได้ว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่ ที่ได้รับผลกระทบมากๆเลยนะนั่นก็คือเรื่องของการขออนุญาตแบบป.3 นะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโดน จริงๆนะถูกสั่งห้ามสั่งงดหลายท้องที่ไม่อนุญาตเลยแต่บางท้องที่ท่านก็อาจจะ เป็นไปตามกระบวนการนะตามคิวนะแต่ว่าถือว่าเป็นส่วนน้อยนะส่วนใหญ่เนี่ยก็สั่งงดสั่งห้ามนะนั่นก็คือวงการที่3วงการที่4ที่ได้รับผลกระทบนะครับนั่นก็คือ ร้านค้าอาวุธปืน ผมเนี่ยมีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับร้านค้าอาวุธปืนนะแต่ก็ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับร้านนั้นนะท่านก็บอกว่าตอนนี้ทำใจ แล้วก็มีความเครียดแล้วกุ้มมากเนื่องจากว่าในเรื่องของภาคธุรกิจ นะไม่สามารถที่จะสั่งนำเข้าอาวุธปืนจากต่างประเทศได้ คือขายเท่าที่มี นะไม่รู้ว่าจะอย่างไรต่อเพราะว่าทางภาครัฐท่านไม่อนุญาตให้มีการนำเข้าอาวุธปืนทั้งที่เป็นการนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่เมื่อไม่อนุญาตให้นำเข้าก็จบนะไม่รู้จะทำยังไงนะครับตอนนี้เครียดเลย นะบอกว่าเตรียมตัว นะไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนนะพูดง่ายว่า อาจจะเตรียมเจ๊งเลยก็ได้นะอันนี้ก็อีกผลกระทบหนึ่งนะของวงการร้านค้าอาวุธปืนนะครับ4ส่วนนะโดนกันโอ้โหทั่วหน้าเลยนะครับทั่วหน้านะลำบาก นะต้นตอจริงๆมาจากอะไรนะย้อนกลับไปนะครับคำพูดแรกของผมก็คือมาจากแบงก์การดัดแปลง นั่นคือต้นตอนะครับของ สาเหตุการที่เด็กคนหนึ่งเอาไปใช้นะก่อเหตุทำให้มีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเสียชีวิต นะจุดเริ่มต้นคือแบงก์การดัดแปลงไม่ใช่ปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแต่อย่างใด นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะมีการประชุมของคณะกรรมาธิการเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยประชุมแล้วประชุมอีกนะตอนนี้น่าจะครั้งที่9มั้งล่าสุดที่ผมทำไปครั้งที่9ก็ออกมาตรการนะครับเป็นแนวความคิด นะว่าจะมีการควบคุมนะครับประชาชนให้เข้าถึงอาวุธปืนเนี่ยได้เข้มงวดนะพูดตรงๆก็คือได้ยากขึ้น นะครับได้ยากขึ้นโดยที่จะเพิ่มคุณสมบัตินะครับของผู้ขอใบอนุญาตว่าจะต้องมีใบรับรองการตรวจสุขภาพจิตนะจะต้องผ่านการ รับรองนะครับจากการที่ไปฝึกฝนยิงปืนจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะเพิ่มเข้าไป แต่เป็นเพียงแค่ในความคิดนะ อ่านแล้วก็โอ้โหเยอะนะแล้วก็ยากบอกเลยว่าถ้าเผื่อว่าตาม มติที่ประชุมเนี่ยออกมาในอนาคตต่อไปเนี่ย คนจะมีปืนได้ยากลำบากมากขึ้น นะตรงนี้สำคัญอย่างไร สำคัญตรงที่ว่าเมื่อคนนะครับเข้าถึงอาวุธปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยได้ยากขึ้นแน่นอนนะครับว่าจะมีคนบางกลุ่มเนี่ยไปแสวงหา นะตรงนี้ต้องเปิดใจยอมรับนะครับเรื่องของความคิดเห็นจุดนี้ว่าจะมีคนส่วนหนึ่งไปแสวงหาปืนเถื่อน แน่นอนเพราะว่าปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเข้าถึงได้ยาก นะเข้าถึงได้ยากยังไม่พอ นะการที่เรายื่นขอนะครับเอกสารไปเนี่ยบางท้องที่เรียกรับผลประโยชน์จากการเซ็นใบอนุญาตนะทำเป็นกระบวนการใบหนึ่งเนี่ยฟังแล้วตกใจนะครับมีนะครับที่แจ้งเป็นข้อมูลเข้ามาว่าต่อ1ใบเนี่ยเสีย 20,000 บาท ใบเดียวเนี่ยเสียค่าป.3 นะครับ 20,000 นะแต่ก็ไม่ได้เอ่ยนะครับแล้วก็ไม่ได้ระบุพิกัดนะครับว่าอยู่ท้องที่ใดนะแต่มันมีจริงๆนะครับตรงนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นเช่นนั้นนะครับลำบากเลยจึงได้มีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ นะบางท่านนะครับได้ออกมาเรียกร้องแล้วนะว่า ขอเถอะนะขอให้ภาครัฐเนี่ยไปควบคุมอาวุธปืนเถื่อนมันจะตรงจุดตรงประเด็นมากกว่าที่จะมาควบคุม control นะครับคนที่มีปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะเขาเนี่ยมีความสุจริตนะมีเจตนาที่บริสุทธิ์ที่จะครอบครองปืนเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินซึ่งเขาครอบครองมาเนี่ยเขาก็จะไม่นำปืนของเขาเนี่ยไปใช้ในการก่อเหตุคือไม่คิดสั้น ในการที่จะเอาปืนตัวเองเนี่ยไปใช้นะครับก่อให้เกิดคดีความขึ้นมานะน้อยมากนะครับที่จะมี ส่วนใหญ่แล้วปัญหาเนี่ยมาจากปืนเถื่อนด้วยกันทั้งสิ้นนะเพราะนั้นก็นะเรานะครับในฐานะผู้ที่ใช้อาวุธปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะควรนะครับต้องรวมพลัง แล้วก็สะท้อนนะครับให้มีนะเรียกว่าเป็นพลังเสียงส่งให้ถึงคนที่มีอำนาจ นะดูแลเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วคนที่ครอบครองปืนถูกกฎหมายนี้ ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือปืนเถื่อนนะครับเล่นกันตรงนั้น จะตรงประเด็นมากกว่านะครับในคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ